สวัสดีครับคุณผู้ชม แอดพัสรายงานราคาทองคำวันนี้ครับ ทองคำแท่ง 96.5% ขายออกราคา 30,450 บาท ทองคำแท่ง 96.5% รับซื้อ 30,350 บาท ทองรูปพรรณ 96.5% ขายออกราคา 30,950 บาท รับซื้ออยู่ที่ 29,804 บาทจุด56 สตางค์ ทองครึ่งสลึงราคา 3,806 บาท บวกค่ากำเหน็จ 500 เป็น 4,306 บาท ทอง 1 สลึงราคา 7,613 บาท รวมค่ากำเหน็จ 500 8,113 บาท ทอง 2 สลึงราคา 15,225 บาท บวกค่ากำเหน็จอีก 500 เป็น 15,725 บาท ทอง 1 บาทราคา 30,350 บาท รวมค่ากำเหน็จโดยเฉลี่ย 500 บาท เป็น 30,950 บาท ขอบคุณครับที่กดติดตามกดรับฟังแอดพัสรายงานราคาทองคำครับ